ความตึงเครียดตามแนวชายแดนระหว่างลาวและกัมพูชาทวีความรุนแรงขึ้นสู่ระดับสูงสุดในรอบหลายทศวรรษ หลังการเสริมกำลังทางทหารอย่างไม่คาดคิด จุดชนวนแรงสั่นสะเทือนทางการเมืองไปทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หน่วยข่าวกรองระดับภูมิภาครายงานว่าลาวได้ลับๆสะสมกำลังพล ปืนใหญ่ และยานเกราะจำนวนมากใกล้ชายแดนตอนใต้ของตน ทำให้เกิดการคาดเดาอย่างหนักเกี่ยวกับเจตนาที่แท้จริงของลาว ภาพถ่ายดาวเทียมเผยให้เห็นร่องดินที่เพิ่งขุดใหม่ หอคอยสังเกตการณ์ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างเร่งด่วน และขบวนยานลำเลียงทหารเคลื่อนผ่านถนนชายในยามวิกาล รัฐบาลลาวเนี่ยยืนยันว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นเพียงการฝึกป้องกันตามปกติ แต่ผู้เชี่ยวชาญต่างชาติกลับไม่เชื่อเชิญอนนั้นภายในกัมพูชาปฏิกิริยารุนแรงทันทีฮุนเซนผู้นำผู้ทรงอิทธิพลมายาวนาน ซึ่งยังคงมีอำนาจหนาแน่นในกองทัพกัมพูชา มีรายงานว่าเดือดดาลอย่างหนักต่อการเสริมกำลังของลาว แหล่งข่าววงในเผยว่าข้อความทางการทูตลับระหว่างสองชาติเต็มไปด้วยถ้อยคำรุนแรง โดยฮุนเซนกล่าวหาลาวว่าไม่เคารพอธิปไตยของกัมพูชาและกำลังทดสอบความอดทนของเขา ที่ปรึกษาใกล้ชิด หลายคนกังวลว่าการเคลื่อนไหวของลาวอาจเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในพนมเปญหรือเป็นการตอบโต้ข้อพิพาทชายแดนเก่า ที่ยังไม่เคยหาทางออกชัดเจน ท่ามกลางความตึงเครียดนี้เกิดเหตุลึกลับขึ้น กองร้อยลาดตระเวนเล็กๆของกัมพูชาบนจุดชายแดนรายงานว่า มีบุคคลไม่ทราบฝ่ายลอบของอ้ามพรมแดนเข้ามาในยามรุ่งเช้าเนี่ยทิ้งไว้เพียงอุปกรณ์ที่ถูกทำลายและเต็นท์เสบียงที่ถูกเผาเนี่ยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ แต่การบุกรุกเชิงสัญลักษณ์นี้จุดประกายความเดือดดาลอย่างรวดเร็ว สื่อของรัฐกัมพูชาประณามว่าเป็นการยามเกียรติของชาติฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลยกร้องให้มีการตอบโต้ที่แข็งกร้าวและเร่งด่วน ขณะที่นักวิเคราะห์ตั้งข้อสงสัยว่าเป็นฝีมือผู้ลักลอบค้าไม้ กลุ่มติดอาวุธนอกการควบคุมอุ้ม หรือผู้จงใจยั่วยุ ให้เกิดการปะทะ แต่ประเด็นถูกกลบด้วยความวุ่นวายทางการเมืองอย่างรวดเร็วฮุนเซน เรียกประชุมผู้บัญชาการระดับสูงของกองทัพกัมพูชา โดยด่วน แหล่งข่าวบรรยายว่าบรรยากาศการประชุมเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว อดีตนายกเนี่ยตบโต๊ะเสียงดังและสั่งให้ตอบโต้ทันที เขาออกคำสั่งเคลื่อนพลหลายกองพันไปยังพรมแดนลาว ทั้งหน่วยทหารยนต์และกองร้อยราบขั้นสูงที่จงรักภักดี รถทหารแล่นผ่านกรุงพนมเปญอย่างเร่งรีบทำให้ประชาชนหวาดกลัวว่าประเทศกำลังเดินเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบลาวเอง เมื่อเห็นความเคลื่อนไหวของกัมพูชาก็ขยับทัพตอบโต้เช่นกัน กองพลทหารราบเพิ่มเติมถูกส่งเข้าประจำการ พร้อมระบบจรวดเคลื่อนที่และชุดป้องกันภัยทางอากาศ กองทัพลาว ซึ่งปกติไม่ค่อยแสดงตัวออกสื่อ บัดนี้กลับแสดงท่าทีมั่นคงและเด็ดเดี่ยว โดรนลาดตระเวนเริ่มบินตรวจการชายแดนและส่งภาพสดกลับไปยังศูนย์บัญชาการที่เวียงจันทน์ ความตึงเครียดพุ่งสูงขึ้น เมื่อทั้งสองฝ่ายขยายกำลังอย่างรวดเร็ว ต่างฝ่ายต่างหวั่นเกรงว่าหากอ่อนข้อจะถูกมองว่าอ่อนแอ แต่ก็หวาดกลัวว่าการเคลื่อนไหวผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจนำไปสู่การสู้รบจริง นานาชาติต่างประหลาดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สหภาพอวารีออกแถลงการณ์เร่งด่วนเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายลดความตึงเครียดทันที พร้อมเตือนว่าความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยสามารถทำให้ทั้งภูมิภาคโกลาหล ประเทศไทยและเวียดนามแสดงความกังวล พร้อมกระตุ้นให้เปิดช่องทางการทูตก่อนเหตุการณ์จะบานปลาย สถานทูตต่างชาติในลาวและกัมพูชาเริ่มเตรียมแผนอพยพคนของตนนะครับ ซึ่งถือเป็นสัญญาณอันตรายอย่างยิ่ง สื่อทั่วโลกนะครับ ส่งผู้สื่อข่าวไปยังพื้นที่ชายแดน ถ่ายทอดภาพสดของทหาร รถหุ้มเกราะและประชาชนที่ตื่นตระหนก ต้นตอของข้อพิพาทยังไม่ชัดเจน ผู้เชี่ยวชาญบางส่วนเชื่อว่าการเสริมกำลังของลาวมาจากการค้นพบทรัพยากรใหม่ในพื้นที่พิพาท ซึ่งมีมูลค่าสูงในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีล้ำสมัย ขณะที่อีกฝ่ายมองว่าอาจเกิดจากความไม่มั่นคงทางการเมืองในกัมพูชา มีกระแสข่าวว่าฮุนเซนกำลังเผชิญแรงกดดันจากคู่แข่งทางการเมือง และต้องการแสดงพลังเพื่อรักษาความเชื่อมั่นของประชาชน หลายฝ่ายสงสัยว่ารัฐบาลกัมพูชากำลังใช้วิกฤตชายแดนเป็นเครื่องมือฟื้นฟูความนิยม ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ชายแดนต้องเผชิญความกลัวที่ทวีขึ้นทุกวัน เกษตรกรละทิ้งไร่นาหลังได้ยินเสียงซ้อมยิงปืนใหญ่จากระยะไกล พ่อค้าแม่ค้าขนของอีไปเมืองที่ปลอดภัยกว่า โรงเรียนปิดการเรียนการสอน เด็กๆ ถามผู้ปกครองด้วยความหวาดหวั่นว่า เราจะมีสงครามไหม เสียงดังเพียงเล็กน้อยทำให้ผู้คนแตกตื่นหลบซ่อน และทุกคืนท้องฟ้าสว่างด้วยไฟหน้ารถทหารที่เคลื่อนเป็นขบวนยาว ความตึงเครียดพุ่งสูงขึ้นอีกขั้นแม้มีคลิปหลุดเผยให้เห็นทหารกัมพูชาติดตั้งเครื่องยิงจรวดบนเนินสูงหันหน้าไปทางลาว แม้รัฐบาลกัมพูชาปฏิเสธว่าไม่ได้เตรียมโจมตี แต่คลิปดังกล่าวแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว สร้างความหวาดผวา ลาวจึงเปิดใช้หน่วยตอบโต้ฉุกเฉินและเพิ่มการลาดตระเวนทางอากาศ เครื่องบินรบนกกวาดพื้นที่เหนือแนวชายแดน ทำให้นักการทูตทั่วภูมิภาคตื่นตระหนก ถ้อยแถลงของฮุนเซนยิ่งแข็งกร้าวขึ้นเรื่อยๆ ในการปราศรัยต่อสาธารณะ เขากล่าวว่ากัมพูชาจะไม่ยอมก้มหัวต่อการข่มขู่ใดๆ และบอกเป็นนัยว่าลาวกำลังยั่วยุให้กัมพูชาใช้กำลัง ผู้วิเคราะห์หลายคนมองว่าเป็นสัญญาณว่ากัมพูชาอาจพร้อมตอบโต้หากถูกยั่วยุแม้เพียงเล็กน้อย ขณะเดียวกันแม่ทัพกัมพูชากำลังถกเถียงกันอย่างหนักเรื่องแผนตอบโต้ ตั้งแต่การปะทะขนาดเล็กจนถึงการโจมตีชายแดนเต็มรูปแบบ พวกเขาตรวจแผนที่ ระบุจุดยุทธศาสตร์ และประเมินความเสี่ยง บางฝ่ายเตือนว่าลาวมีพันธมิตรที่มีอำนาจ และการบานปลายอาจไม่เป็นผลดีต่อกัมพูชา ขณะที่อีกฝ่ายยืนยันว่าต้องแสดงความแข็งแกร่งเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของประเทศ การถกเถียงยิ่งเข้มข้นขึ้น เมื่อมีข่าวว่าลาวกำลังติดตั้งระบบเรดาร์ใหม่ที่สามารถตรวจจับกิจกรรมลึกเข้าไปในดินแดนกัมพูชา ลาวเองก็ออกคำเตือนอย่างรุนแรงเช่นกัน รัฐมนตรีกลาโหมลาวขึ้นโทรทัศน์ประกาศว่า ลาวจะปกป้องแผ่นดินทุกตารางนิ้ว ชาวลาวในเวียงจันทน์ออกมารวมตัวชูธงและตะโกนเรียกร้องให้รัฐบาลปกป้องชาติ กระแสชาตินิยมที่เพิ่มขึ้นทำให้กองทัพลาวมีความมั่นใจมากขึ้น และเริ่มมาซ้อมรบขนาดใหญ่ใกล้ชายแดน เมื่อโลกจับตามองเหตุการณ์ก็ทวีสู่จุดเดือด โดรนลาดตระเวนของกัมพูชาถูกยิงตกใกล้ชายแดนทำให้พนมเปญโกรธจัด กัมพูชากล่าวว่าโดรนอยู่ในน่านฟ้าของตนและไม่มีอาวุธ แต่ลาวบอกว่าโดรนกำลังสอดแนมลึกในดินแดนลาว ทั้งสองฝ่ายเผยภาพที่อ้างว่าเป็น เห็นหลักฐาน แต่ผู้เชี่ยวชาญนานาชาติไม่สามารถฟันธงความจริงได้ สหภาพอาวาเรีย รีบส่งคณะทูตระดับสูงเข้ามา เจรจาอย่างลับๆ เพื่อประคองสถานการณ์ไม่ให้ปะทุเป็นสงคราม แต่มูลเหตุของความไม่ไว้วางใจฝังรากลึกเกินไป ทั้งสองฝ่ายปฏิเสธการถอนกำลังหากไม่มีหลักประกอบ และต่างเชื่อว่าอีกฝ่ายกำลังเตรียมโจมตีภายในกัมพูชา มีข่าวลือว่าฮุนเซนกำลังใช้วิกฤตนี้เพื่อรวมศูนย์อำนาจฝ่ายต่อต้านกล่าวว่าเขาใช้ความกลัวปิดปากผู้วิจารณ์ และฟื้นบทบาทกองทัพเพื่อประโยชน์ทางการเมือง ขณะที่ฝ่ายสนับสนุนตอบโต้ว่าประเทศต้องการผู้นำเข้มแข็งในยามวิกฤต ลาวเองก็เผชิญแรงกดดันภายใน ชาวบ้านชายแดนโพสต์ข้อความวิจารณ์รัฐบาลว่าทำให้ประชาชนสุ่มเสี่ยงต่อความตาย ผู้ลี้ภัยจำนวนหนึ่งเริ่มย้ายไปอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว เจ้าหน้าที่พยายามสร้างความมั่นใจ แต่ข่าวลือเรื่องสงครามยังแพร่กระจายไม่หยุด กองกำลังทั้งสองฝ่ายยิ่งอัดแน่นอยู่ในพื้นที่แคบทุกวัน ทั้งปืนใหญ่รถหุ้มเกราะ และโดรนลาดตระเวน จนทหารเพียงคนเดียวที่ตื่นตระหนก สามารถจุดชนวนเหตุการณ์ร้ายแรงได้ในพริบตา ผู้บัญชาการออกคำสั่งเคร่งครัด ห้ามยิงโดยไม่ได้รับอนุญาต แม้จะรู้ดีว่าความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็ทำลายทุกอย่างได้ ทั่วโลกเฝ้ารอดูอย่างลุ้นระทึก เพราะอีก 48 ชั่วโมงข้างหน้าจะเป็นตัวชี้ชะตานะครับว่าวิกฤตจะคลี่คลายหรือจะลุกลามเป็นสงครามชายแดนครั้งใหญ่ที่สุดที่ภูมิภาคเนี่ยเคยเห็นมานาน นักวิเคราะห์เตือนว่าเหตุเพียงเล็กน้อย สัญญาณผิดพลาด ปืนลั่นโดยไม่ตั้งใจ หรือกลุ่มติดอาวุธนอกคำสั่ง สามารถกระตออุ้นห่วงโซ่ปฏิกิริยาที่ไม่มีผู้นำชาติใดหยุดยั้งได้ และเมื่อทั้งสองประเทศยืนอยู่บนเส้นแบ่งของสงคราม คำถามที่ค้างคาใจทุกคนคือ สติปัญญาและการทูตจะชนะ หรือความกลัวศักดิ์ศรีและอำนาจทางการเมืองจะลากทั้งภูมิภาคเข้าสู่หายนะ